สวัสดีครับผมจิ้นนะครับผมจาก eff2hand นะครับผม ครับวันนี้มารีวิวเสียงนะครับผม Pedaltank นะครับเป็นแบรนด์ไทยกันบ้างนะครับผมครับก็มาดูงานไทยกันบ้างนะครับผมครับก้อนนี้นะครับผมเป็นDistortion นะครับผมชื่อรุ่นว่า G2 นะครับผมไม่ต่ำกว่า 7 ปีนะครับที่ผมเห็น Pedaltank เนี่ยทำตลาดออกมานะครับผมเป็นแบรนด์ไทยแบรนด์หนึ่งนะครับที่ผมเอามาเล่นเนี่ยเรารู้สึกว่าค่อนข้างจะชอบนะครับผมครับราคามือหนึ่งนะครับผมที่ตัวแทนบ้านเรานะครับผมที่CT Music Shop นะครับผม ก็ อยู่เปิดตัวอยู่ 1,900 นะครับผมครับก็เป็น Distortion ที่ราคาไม่ได้สูงมากนะครับราคากลางๆนะครับผมครับจริงๆผมจำได้ว่า ก่อนหน้านี้เหมือนจะเคยเห็นว่า G2 เนี่ย จะอยู่แถวๆ 2,000 ต้นถ้าจำไม่ผิดนะครับผมถ้าจำผิดต้องขออภัยด้วยนะครับผมครับเหมือนว่าได้มีการปรับราคาในกลุ่มของ Pedaltank นะครับผม ก็ตอนนี้เหลือ 1,900 นะครับผมก็โอเคเลยครับราคากำลังสวยครับผมถ้าอ่านตาม description ของเขานะครับผมก็จะเห็นว่า ไม่ได้มี based on จากแอมใบไหนนะครับผมเขาบอกว่าจะพูดกว้างๆว่า เป็นโทนเสียงแบบ tube นะครับผม tube amplify นะครับผมก็จะเป็น warm tone หน่อยนะครับผมแล้วก็เป็น tube bypass ด้วยนะครับผมครับงาน housing นะครับผมเป็นงานโลหะพับนะครับผม ครับแล้วก็พ่นสีดำมานะครับสำหรับ G2 แล้วก็สกรีน ครับงานสีเนี่ย ค่อนข้างจะมีความทนระดับหนึ่งนะครับผมให้กลางๆแล้วกันครับผมสำหรับงานของกลุ่ม Pedaltank นะครับผมหน้าตาก็จะเรียบๆนะครับผมจะมีสกรีนชื่อรุ่นแล้วก็ชื่อยี่ห้อนะครับผม เข้า1ออก1ครับผม control เนี่ยเขามีเป็น drive มีโทนแล้วก็มีเลเวลนะครับผมก็คือเป็นค่ามาตรฐานที่ Distortion ควรจะมีนะครับผม ครับก็มีสกรีน Pedaltank นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อการใช้งานกันดูครับผม โอเคครับผมตอนนี้ก็ set up เสร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะดูที่ค่าโทนกันก่อนนะครับผมครับเท่าที่ลองเปิดไว้ที่แฟลตเนี่ยนะครับผมที่เที่ยงเนี่ยก็เป็น warm tone เป็นโทน tube amp แบบที่เขาบอกจริงๆนะครับแบบที่ผู้ผลิตบอกจริง ที่เที่ยงนะครับผม บ่าย 3นะครับผม อัดสดนะครับผม <coughs> ก็เป็น warm tone แบบที่เขาบอกจริงๆนะครับผมเสียง จะไม่ได้แหลมจนบาดหูนะครับผมโทนเสียงอยู่ในเกณฑ์ที่น่าฟังนะครับผม โอเคครับคราวนี้เรามาอัดไดกันดูนะครับผมเริ่มจากปิดนะครับผม เที่ยงนะครับผม ก็ถือว่าเกณฑ์เยอะระดับหนึ่งนะครับผมสำหรับ distortion อัดสุดนะครับผม ครับก็ เท่าที่ลองนะครับผมเกณฑ์เนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมสำหรับตัวผมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมว่าเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ที่เขาเรียกว่าเล่นง่ายนะครับผมค่อนข้างจะ ติดมือนะครับผม จะเห็นว่าผมเปิดสุดเนี่ย น้อยก็ไม่ได้มีเยอะนะครับผมไม่ได้มีเสียงรบกวนเยอะจนน่าเกลียด ครับเท่าที่ลองก็โอเคนะครับผม ครับสำหรับคนที่ไม่ชอบ เสียง เอฟเฟกที่แหลมๆนะครับผมครับผมว่า G2 เนี่ยตัวนี้ก็โอเคนะครับผมเสียงเขาเป็น warm tone นะครับก็แบบที่ผู้ผลิตบอกเลยนะครับว่า ต้องการให้มันเสียงมันเป็นแบบ tube amp นะครับผมว่า G2 เนี่ย ค่อนข้างจะตีโจทย์แตกนะครับใช้ได้ครับผมกับราคาด้วยนะครับผมราคามือ2ก็ไม่แรงมากนะครับหาซื้อมาเล่นสำหรับผู้เริ่มต้นนะได้เลยครับผมจนถึง เล่นบน stage เนี่ยผมว่าได้อยู่สำหรับ Pedaltank G2 นะครับผมครับก็ประมาณนี้นะครับผมครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับสวัสดีครับ